เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม บี บี เอ็ม Gamer วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Clash of Clans นะครับผม อาจะเห็นว่าวันนี้ผมก็ได้เริ่มใหม่ <laughs> เออวันนี้ผมจะมาเล่นเมืองใหม่นะครับ ถามว่าเล่นเมืองใหม่ทำไมนะครับ ผมจะเล่นสายเพชรนะครับ อ่าสายเพชรของแท้เลยอันนี้นะครับ ก็จะลองเล่นสายเพชรดูนะครับ อ่าว่ามันเป็นจังไดผมจะหัวร้อนก่อนไหม <laughs> ก็จะลองเล่นนะครับนะ ก็เห็นเขาเล่นกันเนาะ อยากเล่นมั่ง น่าจะสนุก <laughs> นะครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยไปสองตัว เหลือไว้สามตัวนะครับมา จะเป็นอะไรที่ดีมาก ไม่ต้องสอนครับผม ผมรู้แล้วเรียง สองตัวก็ชนะอะดู รู้แล้วครับ ชื่อบ้านช่างนะครับ เร็วๆสิพี่ รีบสอนรีบอะไร สายเพชรเขาก็จะเน้นเป็นพวกถังผลิตนะครับ อ่า ก็ได้ไปศึกษามาเลยเนาะ ถึงจะมาเล่นให้ดู อืม เน้นพวกถังผลิต แล้วก็เน้นวอลนะครับ อ่า สายนี้จะเน้นวอลนะครับ ก็ถ้าเราเล่นสายเพชรนี่ก็น่าจะไม่มีใครให้เข้าเนาะ <laughs> ใช่ไหม เพราะว่าเห็นบ้านเราบ้านแบบบ้านเล็กบ้านกากๆ อืม ตรงนี้ก็ปล่อยแต่ทหารก็ชนะแล้วนะครับ ก็ถ้าแบบถ้ามีคนดูแบบดูเยอะก็ผมก็จะเล่นต่อนะครับมา ถ้าไม่มีคนดูก็จะเล่นหมกไว้คนเดียวนะครับ <laughs> เล่นอยู่คนเดียวแบบไม่ทำคลิปเนาะ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็นะครับ คอมเมนต์ด้วยครับ อยาก อยากให้ผมเล่นต่ออะไรอย่างนี้ <coughs> โอ้ ช่วงนี้ผมไอบ่อยมากครับ เจ็บคอมาก นี่ก็ให้ชื่อแล้วเนาะ ใส่ชื่อ เอาเป็นชื่อไทยแล้วกัน บ้านนอกบ้านนอกหน่อย ชื่ออะไรดี เอาชื่อนี้แล้วกัน อ่า <laughs> นะครับ อัพไปครับ มาบ้านเลเวลสองแล้ว เฮ้ย กดผิด อืม นะครับ อ๋อ มันก็ให้เล่นเองแล้วทีนี้ เออ ทีนี้แล้วก็ อัพไปเลยนะครับ มันให้เล่นเองแล้วก็ เริ่มอัพไปเลย สายนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องเพชรนะครับ อ่า ก็จะแบบ เน้นแบบตัดต้นไม้นะครับ เนาะ ตัดต้นไม้แล้วก็เก็บเพชรแบบอัพอะไรของเรา ก็ประมาณนั้นเลยเนาะ อืม เน้นเป็นพวก อันนี้นะครับ อ่า ก็บ้าน บ้านผลิตมาด้วย เนาะ จะได้ผลิตเร็วๆ นะครับ ก็ ก็ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ยังซื้อไม่ได้นะครับ ต้องอัพบ้านก่อน แล้วก็ อัพทางเงินไปนะครับ สายเพชรนะครับ เออ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร <laughs> อันที่จริงผมก็เสียดายอยู่นะครับ อ่า ผมไม่ค่อยถนัดเลยเรื่องใช้เพชรเนี่ย เพราะส่วนมากเมืองผม ผมจะเก็บเพชรใช่นะ ใช่ไหม เคยเห็นไหมเมืองผม เมืองผมทุกเมืองก็ผมชอบเก็บเพชรนะ อืม แต่มาเล่นแบบปล่อยระบายเพชรอย่างนี้ โอ้โห โคตรเสียดายบอกเลย ช่างว่างทำอะไรดี อัพอันนี้ต่อแล้วกัน นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ นะครับ ใช้เพชรเลยแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจรอแล้ว ไปบุกกันเลย บุกเอาอันนี้ก่อน นะครับ เรายังไม่บุกเอาถ้วยอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ ใช้วิสาสไปแล้วกัน เนาะ สายเพชรเขาก็จะเน้นในการวอลนะครับ อ่า แล้วก็ แบบ เน้น เก็บ เก็บพวกถังผลิตนะครับ เน้นอัพถังผลิตแบบโหดๆนะครับ อ่า แล้วก็ แบบ ยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะลองเล่นดูนะครับ แบบอัพแม่งแต่บ้านนี่แหละ <laughs> เออ เดี๋ยวผมอัพบ้านให้ถึงบ้านเลเวลหกก่อนดีกว่า จะถึงไหมเนี่ย ให้ล็อกอินเหรอ ได้ครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเมืองหาย <coughs> โอ้ย ขอโทษครับ อืม ชื่อนี้แหละ ไป เร็วๆเร็วๆค้นหารหัสเกม โอ้ย ไม่ต้องค้นหาหรอก รีบ แน่ มีผู้ใช้รหัสเกมอยู่แล้ว เกมบ่ยาก เอา ชิบหายแล้วครับ อ่ะ ไม่ได้ก็เอาอีเมลอื่นแล้วกันนะครับ เออ <coughs> โอ้ย ไออีกแล้ว ใจอะไรบ่อยนักหนา อืม ก็เดี๋ยวผมค่อยมาใส่เลยเนาะ เออ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อัพบ้านไปรัวๆครับผม อ้าว ทำไมอ่ะ อัพไม่ได้ล่ะ อ๋อ ต้องอัพทางเงินก่อนครับ ผมนี่ก็ลืมไปเลย อัพได้ยังครับเนี่ย เอ้า แมงมึง จังไดตัวนี้ ซื้อถังเงินมาอีกแม่ง อะไรกับผมนักหนา คุณจะอะไรกับผมนักหนา โอ้ เพชรมันจะหมดก่อนนะเนี่ย อืม ได้แล้ว เอ้า นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่เป็นไรครับผม อืม อืม เออ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอ่อ บ้านสายเพชรของเรา อ่า ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ <laughs> ถ้า ถ้าอยากให้เล่นก็คอมเมนต์ได้นะครับ อ่า ผมก็จะมาทำต่อให้ดูเนาะ ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์อะไรก็กูจะเล่นคนเดียวนะครับ <laughs> เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ซีเกม next day เจอปืนครับผม บ๊ายบาย